สวัสดีครับพบกับผมออโต้ทั่วไทยนะครับวันนี้ผมก็จะพามาเดินเล่นที่ตลาดกลางคืนครับตลาดสำเพ็งครับผมนี่ ผมเตรียมรถเข็นมาด้วยเดี๋ยววันนี้ไปหาอะไรกินแล้วก็ ไปช้อปปิ้งอยากได้อะไรก็ซื้อเลยวันนี้นะครับโอเคถ้างั้นเดี๋ยวเราไปดูข้างในกันเลยดีกว่าไป โอเคครับก็ เดี๋ยวเราจะต้องเดินกันอีกนานนะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราแวะเติมพลังก่อนไข่ลวกไข่ลวก เติมพลังพลังไข่ลวกหน่อยเอาไข่ลวกสองฟองครับ
ชุดหนึ่งสามใบยี่ห้า
อ๋อได้ครับได้ครับชุดหนึ่งก็ได้ครับตลาดที่นี่เขาปิดกันเช้าเลยใช่ไหมครับคุณพี่
อ่าปิดตีสี่ค่ะ
อ๋อตีสี่
เที่ยงคืนเดินได้ค่ะ
อันไหนของผมอันนี้เหรอครับโอเคไข่ลวกนะครับ หลายๆคนก็ คงเคยกินแหละไข่ลวกอ่ะโอ้ ร้อนๆเลยนะเนี่ย ดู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  กึบเลยเหรอ่ะกึบเลยใช่ไหมพี่ อืม กึบทีเดียวหมดไม่ได้ครับเพราะว่ามันร้อน <laughs> อืมสุดยอดสุดยอด อร่อยอร่อย หวานมัน ใช้ได้เลยโอเคครับก็เดี๋ยวไปดูว่าร้านไหนมีอะไรกินอีกบ้างนะครับวันนี้เราก็มากินนะครับแล้วก็มาช้อปปิ้งด้วยนิดๆหน่อยๆ โอเคครับก็นี่เป็นก๋วยเตี๋ยวไก่มะระนะครับใครมาที่นี่นี่ต้องโดนต้องโดนต้องกินดูดิลูกค้าเพียบเลยลูกค้ามีโต๊ะนั่งกินด้วยข้างในอ่ะมีโต๊ะนั่งกินด้วยนะ เอาข้าวมันไก่หนึ่งจานนะครับผม แล้วก็ บะหมี่แห้งครับกะเพราเนื้อครับราดข้าวครับไม่ใส่กระเทียมนะครับเผ็ดๆเลยครับ อ่าแล้วก็เอาไข่ดาวไม่สุกหนึ่งใบครับ กินนี่นะครับครับผมซื้อน้ำด้วยนะครับเอาน้ำเปล่าอะครับเดี๋ยวไปเสิร์ฟที่โต๊ะใช่ไหมครับ
ได้ค่ะ
น้ำเปล่าสี่ขวดครับแล้วก็มีทิชชู่ขายไหมครับ
มีเป็นบริการทิชชู่ให้ใช้อย่างนี้
อ๋อโอเคได้เลย โอเคครับขอบคุณครับ ไป อ่ะนี่นะครับได้แล้วนะครับเป็นบะหมี่แห้งนะครับผมสั่งบะหมี่แห้งไปนะครับดูครับหน้าตาอ่า น่ากินไหมล่ะโอ้โห ใส่พริกมาซะเยอะเลยชอบกินเผ็ด มา เดี๋ยวเรามากินกัน
ขอตอดหน่อย เส้นแบบน่ากินมากเลย
อืม รสชาติดีรสชาติดี โอเคครับก็ตอนนี้เราก็อยู่กันข้างในนะครับก็เดี๋ยวเราก็เดินดูอะไรไปเรื่อยๆนะครับ นี่ข้าวของเยอะแยะเลยครับ เยอะมากมีทุกอย่างนะใช่ปะที่นี่มีมีทุกอย่างไหม เออแล้วตอนนี้ทีมงานเรามัวไปแวะร้านไหนกันอยู่วะไปช็อปอะไรกันอยู่อะ <laughs> ฮะ อยู่ไหนเนี่ย โอ้โห อยู่นู่นเลย ดูดิได้หมวกมาคนละใบ เออดีเลย ตอนนี้คนก็ หนีเข้ามาข้างในกันเยอะเลยนะครับเพราะว่าข้างนอกมันเดินกันไม่ได้ฝนตก โอเคครับตอนนี้เขาก็ได้กระเป๋าหลายใบแล้วอ่ะเอากี่ใบเลือกเลยนะเต็มที่เลยเท่าไหร่ครับ สามร้อยสามสิบบาทโอเค ได้ไปสี่ห้าใบนะครับร้านนี้นะครับร้านกระเป๋า ไปเราไปดูร้านอื่นกันต่อ ทีมงานเราไปไหนแล้วทีมงาน ทีมงานทิ้งเราแล้วตอนนี้โอเคครับก็ ตอนนี้ก็ได้มาเหมาของเล่นนะครับไปให้ลูกๆนะครับดูดิโอ้โหเยอะมากเลยเล่นกันไม่หวัดไม่ไหวเลยเนี่ยอย่างเยอะเลยโอเคครับเฮียผมเดี๋ยวผมฝากไว้ก่อนนะเดี๋ยวผมมาเอาไป เดี๋ยวเราไปลุยที่อื่นต่อ นะครับอันนี้เป็นลูกชิ้นอะไรครับเนี่ย ลูกชิ้น โอ้ลูกชิ้นหมูเหรอ เอามาสักห้าไม้ครับ ห้าไม้ร้อนๆนะ เขาเรียกอะไรลูกชิ้นอะไรนมหนูป่ะ อ๋อนมหนูใช่ไหม นมหนูใหญ่เปล่า ลูกชิ้นนมหนูนะครับอันนี้เดี๋ยวเราลองกัน ไล่ไปเลยครับ โอเคเท่าไหร่ครับ อือเปรี้ยวไม่เอา นมปังโบราณ เท่าไหร่ครับ สิบบาท อ่ะนี่ครับ โอเคครับ ตอนนี้เราก็ มาถึง ตอนสุดท้ายแล้วนะ ของเพียบเลย ของเยอะคนก็ล้าแล้ว ดูดิของเนี่ยจะเอากลับยังไงเนี่ย ซื้อไม่ได้ดูเลยว่าเอารถอะไรมา เนี่ยเนี่ย ยังไม่รู้เลยดูดิ เต็มแล้วอ่ะ โอเคก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ สำหรับช่องออโต้ทั่วไทยนะครับสำหรับวันนี้ไปแล้วครับผม สวัสดีครับ